พาพี่บิ๊กท่านประธานมากิน Ya Kun Kaya Toast นะ นี่ต้นตำรับเลยอยู่หน้าวัดพระเกี้ยวแก้ว เมืองไทยหากินได้แถวบับบัมบำจากแต่ว่าผมว่าที่นี่เข้มข้นกว่า โอเคใครไม่เคยมาที่นี่มาแรงมาไม่ถึงสิงคโปร์เลยครับ กินอย่างนี้ นี่อย่างเงี้ยแหละนี่นี่พี่อย่างนี้แล้วจุ่มเข้าไปอย่างนี้นี่โอ้โหโคตรอร่อยเลย ผมว่าชอบ อืม อืม
ได้
อืม เป็นอีกแนวนึงอ่ะ
มันต้องจุ่มเหรอ
ไม่จุกจุ่มกินเปล่าๆได้
จุ่มก็ได้ลองดู
จุ่มก็มันมัน ชาร้อนอร่อยด้วยอร่อยกว่าดูชักชาครับดู โอ้โห นะครับโชว์ชาอีกแล้วโอ้ดูเนี่ยชาชักของแท้ครับ เนี่ยที่สิงคโปร์ผมว่า